คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องฝรั่งคนนี้ให้ฟังนั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะใช้เทคนิคจัมป์สแกร์และทำให้ท่านผู้ชมตกใจ ในขณะที่รับชมแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นจับมือถือของท่านให้มั่นคง และระวังมันจะบินจากมือของท่านผู้ชมไป หากชอบหากถูกใจเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ปุ่ม Like และก็แชร์ให้เพื่อนๆ ได้ฟังได้ดูด้วย ภรรยาของผมเสียชีวิตเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2012 เธอประสบอุบัติเหตุรถชน เพราะว่ามีไอ้บ้าบางคนฝ่าไฟแดง เธอเสียชีวิตคาที่ พวกเราอยู่ด้วยกันมาประมาณ 5 ปี เธอก็ไม่มีแผนที่จะแต่งงาน เพราะเธอคิดว่ามันเป็นงานสิ้นเปลืองและก็หัวโบราณ แต่สุดท้ายผมก็คะยั้นคะยอขอให้แต่งงานกัน หลังจากที่พวกเราจัดงานแต่งกันมา 3 เดือนแล้ว เธอดูมีชีวิตชีวา ชอบไปแคมปิ้ง และเธอชอบกลิ่นของ cinnamon หรือว่าอบเชย ที่สำคัญ เธอก็เป็นคนที่ติดโซเชียลอีกด้วย เธอเป็นคนที่มีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือจะมีคำพูดแปลกๆ และก็ติดปากเธอ เมื่อผมได้ยิน ผมก็จะรู้ทันทีว่าคำนี้แหละที่เธอเป็นคนพูด ที่เธอเป็นคนคิดขึ้นมา และเหตุการณ์แปลกๆ มันก็เกิดขึ้นกับผม เมื่อเธอส่งข้อความมาหาผมผ่านทาง Facebook 13 เดือนต่อมาวันที่ 4 กันยายน 2013 เธอส่งข้อความมาว่าฮัลโหล ผมจึงตอบไปว่านั่นใครนะเนี่ยมันแปลกนะทำไมผมถึงได้รับข้อความจากเฟซของเอมิลี่เนี่ยเอาละต่อไปเนี่ย ถ้าอยากส่งข้อความมาหาผมเนี่ยก็ส่งข้อความจากเฟซตัวเองนะ ถึงแม้ว่าอยากจะคุยกับเธอก็ตาม เธอก็ยังส่งมาว่าฮัลโหลเหมือนเดิม ผมจึงพูดว่าซูซานนั่นแม่ใช่ไหม แม่ on เฟซของเอมิลี่อยู่นะ ในตอนนั้นผมคิดว่าซูซานแม่ของเธอ คงจะ login เฟซของเอมิลี่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือมั้ง ผมเลยส่งข้อความไปบอกซูซานเผื่อว่าเธอจะลืม login เอาไว้จริงๆ แล้วมันก็เงียบไป วันที่ 6 พฤศจิกายน 2013 เธอก็ส่งข้อความมาอีกรอบ ฮัลโหล วันอาทิตย์นี่เราไปที่กันเถอะ ผมจึงบอกว่า เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย แต่เธอก็พูดอะไรไม่รู้เรื่อง รออยู่บนรถบัส ผมก็เลยถามว่าได้โปรดบอกผมเถอะว่าคุณเป็นใคร ต่อมาซูซานก็บอกว่าเธอไม่ได้ล็อกอินเฟซของเอมิลี่เลย เธอไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยี และมันก็เกิดเรื่องราวแปลกๆตามมาอีกด้วย ในเดือนมกราปี 2014 เอมิลี่เริ่มแท็กตัวเธอเองในรูปภาพของผม ผมก็กดเข้าไปดูเมื่อมีการแจ้งเตือน ตอนนั้นผมมันถูกตบหน้าฉาดใหญ่ หน้าผมชา ขนลุก เธอแท็กตัวเองในที่ว่างเปล่าข้างๆตัวผม ผมเริ่มสับสน และก็เริ่มนอนไม่หลับ เธอเริ่มแท็กรูปเพื่อนๆของเธอไปทั่ว และหลายคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น และต่างพากันคิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กอะไรหรือเปล่า จนแล้วจนรอด เลยมีความคิดที่ว่าจะลบเฟซของเธอออกดีหรือเปล่า ซึ่งผมก็เกือบจะลบไปแล้วจริงๆ แต่ผมก็อยากรู้ว่าใครมันอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ต่อมาวันที่ 15 มีนาคม 2014 ผมส่งข้อความไปว่า คุณทำแบบนี้ทำไม ทำไมต้องแท็กเธอในรูปผมด้วย ต่อมาวันที่ 25 มีนาคม เธอก็ส่งข้อความมาว่า ฮัลโหล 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 ผมจึงตอบไปว่า เฮ้ย นี่มันชิบหายแล้วนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงสนุกเวลาทำเรื่องแบบนี้ และเธอก็เริ่มตอบมาด้วยคำพูดแปลกๆ โอ้พระเจ้า เทียนหอมกลิ่นอบเชย ผมโมโหมากเลยพิมพ์ไปว่า ไปลงนรกซะ แต่เธอก็ถามผมว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ต่อมาผมก็เริ่มหาวิธีรับมือกับเรื่องบ้าๆนี่ ผมพยายามไปโพสต์ถามในบอร์ดทีมงาน Facebook ทาง Facebook ก็บอกว่าต้องอัปเดตระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งผมก็เปลี่ยน password ทั้งเฟซผมและก็เฟซเธอไปหลายรอบ วันที่ 16 เมษายน 2014 ผมก็ได้รับข้อความจากเธอว่า เราน่าจะทำแยมกันเองนะ ให้ตายสิซาแมนธาไม่เหมือนกัน ไม่มีโอกาสที่จะผ่านเลย ไม่มีโอกาสที่จะผ่านเลย เท่าไร ประตูโรงรถ ซึ่งมันเป็นข้อความที่ไม่สามารถปะติดปะต่อกันได้ ต่อมาวันที่ 29 เมษายน 2014 เธอก็ส่งข้อความมาอีกว่า ถั่วต้มอยู่บนขนมปังปิ้ง ฉันไม่รู้ ฉันแค่พูดว่า โย่ ถามนาธานดู นาธาน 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 ผมทนไม่ไหวแล้ว เลยพิมพ์ไปว่า ผมไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงยังทำแบบนี้อยู่อีก ได้โปรดหยุดเถอะ แต่เธอก็ตอบกลับมาว่า ได้โปรดหยุด ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมยอมรับว่าผมรู้สึกแปลกๆที่เกิดเรื่องบ้าๆนี้ขึ้น แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลย จนกระทั่งผมได้รับข้อความนี้จากเธอ ฉัน -12 -15 นี่มันหนาวจริงๆนะ หนาว หนาว นาธานได้โปรดหยุด ฉันหนาว จะแข็งตายอยู่แล้ว ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คำว่า freezing ซึ่งถ้าเขียนแบบนี้ก็มีแค่เธอเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกแย่เอามากๆขนลุกไปทั้งตัว ต่อมาผมเริ่มฝันร้าย ผมฝันว่าเธอกำลังหนาว และก็กำลังจะแข็งตายอยู่ในซากรถ ซึ่งผมก็ทำได้เพียงยืนมองอยู่นอกรถ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย อย่างมากก็แค่ตะโกนเรียกชื่อเธออยู่แบบนั้น แต่ทว่าเธอก็ไม่รู้ ไม่ได้ยิน ไม่รับรู้ว่าผมยืนตะโกนอยู่นอกรถ บางครั้งขาของเธอก็โผล่ออกมานอกรถด้วย ต่อมาวันที่ 24 ผมก็แกล้งเมา และส่งข้อความไปหาเธอว่า ผมเมามาก ผมคิดถึงคุณ ใครก็ช่างที่เล่นเฟซนี้ ผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ผมรีบกลับบ้านเพื่อมาเห็นคุณในคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ผมไม่ควรทำแบบนี้หรือเปล่า เธอตอบกลับมาว่าให้ฉันเดินสิ วันที่ 1 กรกฎาคม 2014 เธอก็ส่งข้อความแปลกๆมาให้ผมอีกแล้ว แต่เดี๋ยวนะ นี่มันเหมือนกับข้อความที่ผมส่งให้เธอในวันเกิดเหตุเลย เพียงแค่สลับไปสลับมากับคำว่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และก็หนาวเท่านั้นเอง วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งถึงวันนี้เธอก็เงียบ เธอไม่ได้ส่งข้อความมาอีกเลย และเธอก็เลิกแท็กตัวเองในรูปต่างๆของผม และก็ในรูปของเพื่อนเธอแล้ว ในตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงต่อไปดี ผมจะลบเฟซเธอออกดีหรือเปล่า จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจาก Facebook แต่ตอนนั้นผมก็ไม่กล้าไปเปิดดู จนผมรวบรวมความกล้าทั้งหมด และพยายามที่จะเปิดอ่านดู และนี่คือสิ่งที่ผมได้รับ นั่นก็ประตูห้องผม นั่นก็คอมพิวเตอร์ของผม ผมได้รับข้อความนี้มา3 ชั่วโมงแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้เปิดดูจนกระทั่งถึงตอนนี้ ผมกลัวมาก ไม่กล้าหันไปที่ประตู ผมไม่รู้ว่าใครมาถ่ายรูปบ้าๆนี่เอาไว้ ผมพยายามรวบรวมความกล้า และก็ค่อยๆหันหน้าไปที่ประตู ก็จบไปแล้ว
うつんさんで罪の香り。お。